ปีแรกเพิ่นเฮ็ดไปแล้วเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดสามปีต่อกันเนาะจ้ะเนาะ นี่แค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้ามาชมคลิปยายแจ๋จนจบจ้าไม่ พี่น้องเฮามากหน้าหลายตาเนาะจ้ะเนาะ มา งานเพิ่นจ้ามางานน้องแนทจ้า พี่น้องเฮาหลายนี่แค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้ามาชมคลิปยายแจ๋จนจบจ้าจ้า ก็พ่ออยู่อยู่จ้า สบายสบายอากาศดีดีพี่น้องอยู่ริมฝายได้จ้าเพิ่นบ้านเพิ่นน่ะจ้า คลิปนี้วาสนาพี่น้อง ยิ้มแป้นอยู่จ้า วาสนากับเป็นเพื่อนยายแกนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันค่ะ มีแต่เคียเตอ เช้านี้ ยายแกได้มีโอกาสได้มาทำบุญ งานขึ้นบ้านใหม่จ้าพี่น้อง งานขึ้นบ้านใหม่ของจ้า ก็พ่ออยู่อยู่จ้า สบายสบายอากาศดีดีพี่น้องอยู่ริมฝายได้จ้าเพิ่นบ้านเพิ่นน่ะจ้า คลิป เช้านี้ ยายแกได้มีโอกาสได้มาทำบุญ งานขึ้นบ้านใหม่จ้าพี่น้อง งานขึ้นบ้านใหม่ของจ้าเนาะ มาร่วมงานทำบุญนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง เช้านี้ ยายแกได้มีโอกาสได้มาทำบุญ งานขึ้นบ้านใหม่จ้าพี่น้อง งานขึ้นบ้านใหม่ของจ้า ก็พ่ออยู่อยู่จ้า สบายสบายอากาศดีดีพี่น้องอยู่ริมฝายได้จ้าเพิ่นบ้านเพิ่นน่ะจ้า คลิปพี่น้องเพิ่นหลายหลายเด้อพี่น้อง พี่น้องเฮามากหน้าหลายตาจ้าอีตัน เนื้อที่เนื้อที่ก็กว้างขวางจ้า จะอยู่ริมฝายเด้อพี่น้องอยู่ข้างฝาย บรรยากาศดีดีพี่น้องบ้านบุญมาถ่าใส่บาตรนำกันพี่น้อง ใส่บาตรงานขึ้นบ้านใหม่จ้า บ้านเพิ่นหลังใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องดูจ้ามีผู้งามยิ้ม เช้านี้ ยายแกได้มีโอกาสได้มาทำบุญ งานขึ้นบ้านใหม่จ้าพี่น้อง งานขึ้นบ้านใหม่ของเด้อพี่น้อง น้องจันก็สวยจ้า มีแต่ครีเอเตอร์เจอกันพี่น้อง มีแต่พี่แต่น้องกันนะพี่น้องเพิ่นหลายหลายเด้อพี่น้อง พี่น้องเฮามากหน้าหลายตาจ้ายิ่งโดนไปเฮาก็ได้เบิ่งเด้ มากหน้าหลายตาญี่ปุ่นจ้าพี่น้อง บุญมาถ่าใส่บาตรนำกันพี่น้อง ใส่บาตรงานขึ้นบ้านใหม่จ้า บ้านเพิ่นหลังใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องดูจ้ามีผู้งามยิ้มจ้า ก็พ่ออยู่อยู่จ้า สบายสบายอากาศดีดีพี่น้องอยู่ริมฝายได้จ้าเพิ่นบ้านเพิ่นน่ะจ้า คลิปโดนไปเฮาก็ได้เบิ่งเด้ มากหน้าหลายตาญี่ปุ่นจ้าพี่น้อง บาตรได้บุญสุนทานนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มบุญนำกันจ้า ยายแกก็เป็นคนถ่ายวิดีโอให้เพิ่นนี่พี่น้อง ถ่ายเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะ เก็บไว้ถ้าเบิ่งโดนไปเฮาก็ได้เบิ่งเด้ มากหน้าหลายตาอิ่มบุญจ้าพี่น้อง ของน้องแนทจ้า น้องแนทลูกยายปู ลูกพ่อทรายจ้า ยามเช้าเพิ่นก็ใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะขึ้นบ้านหลายพี่น้องดูจ้ามีแต่ผู้งาม ผู้หล่อๆงามๆจ้า อิ่มบุญนำกันพี่น้อง พี่จ้า ก็พออยู่อยู่จ้า สบายสบายอากาศดีดีพี่น้อง อยู่ริมฝายได้จ้าเพิ่นบ้านเพิ่นน่ะจ้า คลิปของน้องแนทจ้า น้องแนทลูกยายปู ลูกพ่อทรายจ้า ยามเช้าเพิ่นก็ใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะขึ้นบ้าน เช้านี้ ยายแกได้มีโอกาสได้มาทำบุญ งานขึ้นบ้านใหม่จ้าพี่น้อง งานขึ้นบ้านใหม่ของ เช้านี้ ยายแกได้มีโอกาสได้มาทำบุญ งานขึ้นบ้านใหม่จ้าพี่น้อง งานขึ้นบ้านใหม่ของน้องแนทจ้า น้องแนทลูกยายปู ลูกพ่อทรายจ้า ยามเช้าเพิ่นก็ใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะขึ้นบ้านแล้วจ้าเนาะ มาร่วมงานทำบุญนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องไปเด้อพี่น้อง น้องจันคนสวยจ้า มีแต่ครีเอเตอร์เจอกันพี่น้อง มีแต่พี่แต่น้องกันนะปีแรกเพิ่นก็เฮ็ดไปแล้วเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดสามปีต่อกันเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศร่มรื่นจ้าพี่น้อง เช้านี้ก็อากาศบ่เย็นบ่หนาวเท่ามื้อวานนี่จ้าพี่น้อง มื้อวานเนี่ยหนาวหลายมื้อนี้บ่หนาวปานใดกะเจ้า บ้านน้องแนทนี่ บรรยากาศดีมาก พี่น้องมาใส่บาตรนำกันจ้า ใส่ บรรยากาศร่มรื่นจ้าพี่น้อง เช้านี้ก็อากาศบ่เย็นบ่หนาวเท่ามื้อวานนี่จ้าพี่น้อง มื้อวานเนี่ยหนาวหลายมื้อนี้บ่หนาวปานใดกะเจ้า บ้านน้องแนทนี่ บรรยากาศดีมาก พี่น้องมาใส่บาตรนำกันจ้า ใส่บาตร ร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่จ้า แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดปีที่สองแล้วจ้าพี่น้อง ปีนี้เป็นปีที่สองจ้า เช้านี้ยายแกได้มีโอกาสได้มาทำบุญ งานขึ้นบ้านใหม่จ้าพี่น้อง งานขึ้นบ้านใหม่ของเด้พี่น้อง น้องจันก็สวยจ้า มีแต่ครีเอเตอร์เจอกันพี่น้อง มีแต่พี่แต่น้องกันนะ ร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่จ้า แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดปีที่สองแล้วจ้าพี่น้อง ปีนี้เป็นปีที่สองจ้า ของน้องแนทจ้า น้องแนทลูกยายปู ลูกพ่อทรายจ้า ยามเช้าเพิ่นก็ใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะขึ้นบ้านกัน เนื้อที่เนื้อที่ก็กว้างขวางจ้า จะอยู่ริมฝายเด้อพี่น้องอยู่ข้างฝาย บรรยากาศดีดีพี่น้องบ้านเด้อจ้า ก็พออยู่อยู่จ้า สบายสบายอากาศดีดีพี่น้อง อยู่ริมฝายได้จ้าเพิ่นบ้านเพิ่นน่ะจ้า คลิป บรรยากาศร่มรื่นจ้าพี่น้อง เช้านี้ก็อากาศบ่เย็นบ่หนาวทอมื้อวานนี่จ้าพี่น้อง มื้อวานเนี่ยหนาวหลายมื้อนี้บ่หนาวปานใดนี่แค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้ามาชมคลิปยายแจ๋จนจบจ้าของน้องแนทจ้า น้องแนทลูกยายปู ลูกพ่อทรายจ้า ยามเช้าเพิ่นก็ใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะขึ้นบ้านของน้องแนทจ้า น้องแนทลูกยายปู ลูกพ่อทรายจ้า ยามเช้าเพิ่นก็ใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะขึ้นบ้าน เช้านี้ ยายแกได้มีโอกาสได้มาทำบุญ งานขึ้นบ้านใหม่จ้าพี่น้อง งานขึ้นบ้านใหม่ของปีแรกเพิ่นก็เฮ็ดไปแล้วเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดสามปีต่อกันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ โดนไปเฮาก็ได้เบิ่งเด้ มากหน้าหลายตาอิ่มบุญจ้าพี่น้อง เช้านี้ ยายแกได้มีโอกาสได้มาทำบุญ งานขึ้นบ้านใหม่จ้าพี่น้อง งานขึ้นบ้านใหม่ของเด้พี่น้อง น้องจันก็สวยจ้า มีแต่ครีเอเตอร์เจอกันพี่น้อง มีแต่พี่แต่น้องกันเนาะจ้าเนาะ มาร่วมงานทำบุญนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่จ้า แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดปีที่สองแล้วจ้าพี่น้อง ปีนี้เป็นปีที่สองจ้า ของน้องแนทจ้า น้องแนทลูกยายปู ลูกพ่อทรายจ้า ยามเช้าเพิ่นก็ใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะขึ้นบ้าน ยายแกก็เป็นคนถ่ายวิดีโอให้เพิ่นนี่พี่น้อง ถ่ายเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะ เก็บไว้ถ้าเบิ่งนี่วาสนาพี่น้อง ยิ้มแป้นอยู่จ้า วาสนาก็เป็นเพื่อนยายแกนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันค่ะ มีแต่เคียเตือน เนื้อที่เนื้อที่ก็กว้างขวางจ้า จะอยู่ริมฝายเด้อพี่น้องอยู่ข้างฝาย บรรยากาศดีดีพี่น้องบ้านบุญมาถ่าใส่บาตรนำกันพี่น้อง ใส่บาตรงานขึ้นบ้านใหม่จ้า บ้านเพิ่นหลังใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้อง ดูจ้ามีแต่งามยิ้มปีแรกเพิ่นเฮ็ดไปแล้วเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดสามปีต่อกันเนาะจ้าเนาะ บาตรได้บุญสุนทานนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ยิ้มบุญนำกันจ้าเขาเจ้า บ้านน้องแนทนี่ บรรยากาศดีมาก พี่น้องมาใส่บาตรนำกันจ้า ใส่